น้ำตาแห่งความตื้นตัน ชีวิตนี้มีบุญเหลือเกิน นี่คือความรู้สึกที่เอ่อล้นอยู่ในใจของเบนซ์ พรชิตา นักแสดงมากฝีมือเมื่อหวนรำลึกถึงช่วงเวลาที่ได้มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โอกาสที่เธอเรียกว่าเป็นบุญมากที่สุดในชีวิต เรื่องราวความประทับใจนี้ถูกเผยแพร่ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของเบนซ์ พรชิตาเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมภาพถ่ายอันเป็นสิริมงคลและความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เบนซ์เล่าว่าเธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ถวายงานหลายครั้ง โดยส่วนใหญ่มักจะเป็นงานเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยซึ่งเป็นงานที่ส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะหัตถกรรมอันทรงคุณค่าของชาติ เป็นบุญมากที่ในชีวิตนี้ได้เคยถวายงานพระองค์ท่านหลายครั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นงานเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทย รูปนี้เป็นรูปที่ตั้งเอาไว้ในบ้านเสมอเพราะเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเราขอเป็นตัวแทนครอบครัวน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ เบนซ์กล่าวด้วยความซาบซึ้งใจ ภาพถ่ายที่เบนซ์นำมาโพสต์นั้นเป็นภาพที่เธอเก็บไว้ในบ้านอย่างดีเป็นเครื่องเตือนใจถึงความภาคภูมิใจและความเป็นสิริมงคลที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทแต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจการที่เบนซ์เลือกที่จะเก็บภาพนี้ไว้ในบ้านแสดงให้เห็นถึงความผูกพันและความเคารพรักที่เธอมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างลึกซึ้ง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปการถวายงานใกล้ชิดพระองค์ท่านไม่ใช่แค่หน้าที่การงานแต่เป็นการได้รับแรงบันดาลใจได้เรียนรู้ถึงพระวิริยอุตสาหหรวิในการทรงงานเพื่อประโยชน์สุขของพระสกนิกรได้ซึมซับพระเมตตาและพระปรีชาสามารถซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นต้นทุนชีวิตที่ประเมินค่ามิได้ เรื่องราวของเบนซ์ พรชิตาเป็นเพียงหนึ่งในอีกหลายล้านเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความศรัทธาที่ประชาชนชาวไทยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติมาอย่างยาวนาน แต่ก็มีบางมุมมองที่แตกต่างออกไปบางคนอาจมองว่าการแสดงความจงรักภักดีเป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนหรืออาจมีข้อถกเถียงเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ในสังคมปัจจุบัน แล้วคุณล่ะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้คุณเคยมีประสบการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านบ้างหรือไม่ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยครับเพื่อให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น เงื่อนไขการแสดงความคิดเห็น โปรดอ่านก่อนแสดงความคิดเห็น กรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพเหมาะสมไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคายดูหมิ่นส่อเสียดให้ร้ายผู้อื่นสร้างความแตกแยกในสังคมงดการใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่นหรือยุยงให้เกลียดชังสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ หากพบข้อความที่ไม่เหมาะสมสามารถแจ้งได้ที่อีเมลออนไลน์ แอท แนวหน้า ดอท คอม โดยทีมงานและผู้จัดทำเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แนวหน้า ดอท คอม ขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่พิจารณาแล้วว่าไม่เหมาะสมโดยไม่ต้องชี้แจงเหตุผลใดๆทุกกรณี ขอบเขตความรับผิดชอบของทีมงานและผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์อยู่ที่เนื้อหาข่าวสารที่นำเสนอเท่านั้นหากมีข้อความหรือความคิดเห็นใดที่ขัดต่อข้อหนึ่งถือว่าเป็นกระทำนอกเหนือเจตนาของทีมงานและผู้ดำเนินการจัดทำเว็บไซต์และไม่เป็นเหตุอันต้องรับผิดทางกฎหมายในทุกกรณี ข่าวที่เกี่ยวข้อง